ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ ในอดีตปัจจุบันและอนาคต พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เจริญสุขสวัสดี FC แฟนช่องบารมีพารวย Channel กดไลค์ กดแชร์ให้เลยนะจ๊ะ ได้ไม่ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาด ธรรมะอัปเดตใหม่ๆ จากช่อง ของเรา ตอนนี้ ไวรัสโคโรนา หรือเขาเปลี่ยนชื่อว่า โควิด-19 กำลังระบาด เกิดจากความหลงของมนุษย์ เพราะยุคนี้เป็นยุคความหลงของคนมันมีมาก ไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจของฝ่าย โจรจีน ฝ่ายปีศาจและก็ฝ่ายประชาธิปไตย ฝ่ายปีศาจนี่แหละ คือฝ่ายคอมมิวนิสต์ มันมีความหลงมาก ยิงกันเป็นใหญ่ในโลก ทำอาวุธ ร้ายแรงมหาประลัยออกมาเยอะแยะ ใกล้สงครามโลกครั้งที่3แล้วญาติโยมเอ้ย ไม่อยากพูดให้ตื่นเต้น <laughs> เราก็เตรียมตัวไว้พ.ศ. 71ตามคำพยากรณ์ของครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์บันทึกไว้พ.ศ. 71สงครามโลกครั้งที่3จะเกิดขึ้น เพราะว่า ทั้งจีนทั้งรัสเซีย สหรัฐทำอาวุธมหาประลัย แข่งกัน ยิงกันเป็นใหญ่ในโลก นี่แหละเพราะความหลงนี่แหละ ต่างฝ่ายต่างไม่เหลืออะไรหรอก ถ้าเกิดจริงๆ เพราะว่ายักษ์หิน คือภูเขาไฟ นี่แหละยักษ์หินของแท้ภูเขาไฟ ถูกสาปให้หลับมาหลายล้านปี มันตื่นฟื้นขึ้นมาแล้ว พิโรธใจเลยภูเขาไฟ ระเบิดทั่วโลกเยอะแยะ ความร้อนก็เยอะทำไมอีกโลกก็เลยร้อนมาก เรารักษาที่ปลายเหตุนะจ๊ะญาติโยม โรค ระบาด โรคระบาดเกิดมาจาก อาฆาตพยาบาทกันนี่แหละ พวกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กัน ไม่ว่าอยู่ที่จีนหรือพม่าซีเรีย มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กัน พวกที่ตายไปก็ไม่ ยอมเลิก กลับกลายเป็นเชื้อโรค ไวรัส แบคทีเรีย กินตับไตไส้พุงกัน ตายไปก็ไม่ยอมเลิก อาฆาตพยาบาทกันกลายเป็นเชื้อโรค ลงปอดกันแล้วช่วงนี้ เข้าปอดแล้ว โรคนี้เรารักษาที่ปลายเหตุ ทำวัคซีนออกมารักษาที่ปลายเหตุนะจ๊ะ ถ้ารักษาที่ต้นเหตุก็ไม่ให้มีสงครามไม่ให้มีการฆ่ากัน โรคภัยไข้เจ็บจะไม่ค่อยมี รักษาที่ต้นเหตุ ไม่ให้มีการฆ่าฟันกัน รักกันเมตตาต่อกันเชื้อโรคจะไม่ค่อยมี เพราะว่ามีการฆ่ากันฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กัน พวกที่ตายไปก็กลายเป็นเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรีย กินกัน กินตับไตไส้พุงกัน กินปอดกัน เรารักษาที่ปลายเหตุ ทำวัคซีนออกมาป้องกัน มันกลายพันธุ์มันป้องกันไม่อยู่หรอกญาติโยมเอ้ย ท่านฟังทั้งหลาย มันป้องกันไม่อยู่หรอกเพราะว่ามันเคยล้าง เผ่าพันธุ์มนุษย์มาหลายครั้งแล้ว เชื้อโรค โลกของเราก็บอกอยู่แล้วว่า โลก คือเชื้อโรค รังของโลก ร่างกายของเราก็เป็นรังของโลกเป็นที่อยู่ของโลก ตอนนี้โลก โบราณฟื้นขึ้นมาแล้วน้ำแข็งละลาย เชื้อโรคที่ฝังตัวในน้ำแข็งก็ฟื้นคืนมาแล้ว รัสเซียก็ฟื้นคืนมาแล้ว ไดโนเสาร์ สายพันธุ์เนี่ย มันฟื้นคืนมาแล้ว พวกเชื้อโรคเก่าสมัยโบราณ รุนแรงมาก โลกมันร้อนแล้วน้ำแข็งละลายเชื้อโรคฟื้นคืน จะระบาดครั้งใหญ่ ไม่เคยเห็นก็จะเห็นพ.ศ. 71สงครามโลกครั้งที่สามจะเกิดขึ้น ระวังให้ดี ตอนนี้เราจะสู้กับเชื้อโรคได้หรือเปล่า มนุษย์เรา ต้องรักษาที่ต้นเหตุ ไม่มีการฆ่าฟันกัน เชื้อโรคก็จะ สงบลง ที่พม่าก็ ฆ่ากันอุตลุดเลย ประเทศที่เป็นมหาอำนาจก็ไม่สนใจ ถ้าจะบอกกัน เขาไม่ฟังหรอกถ้าไม่จัดการอย่างเต็มที่ แย่ง สิ่งกันอยู่แย่งคู่กันเป็นสวัสดิ์แย่งคู่กันพิษเป็นสวัสดิ์แย่งอำนาจกันเป็นใหญ่นี่แหละ ทำให้เกิดโลกวุ่นวาย ประเทศพม่า ทหารก็บ้าเลือด ฆ่าประชาชนอุตลุดเลย พวกชาวโลกก็ไม่สนใจก็ ไม่ค่อยที่จะขายอาวุธให้กันทำอาวุธออกมาก็ขายอย่างเดียว ไม่รักษาที่ต้นเหตุ เรารักษาที่ปลายเหตุทำวัคซีนออกมา เอาไม่อยู่หรอก เคยล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์มาหลายครั้งแล้วโรคไฟให้เจ็บเนี่ย คนตายเป็นเดือนแล้ว ไม่มีใครฝังกันเผากันแล้ว ไม่อยากพูดมาก ถ้าพูดมากเดี๋ยวเขาหาว่ายุยงปลุกปั่น ให้ตื่นกลัว หาหน้าก็ไม่สนใจพม่า ปล่อยทหาร มินออนไลน์ฆ่าประชาชน ไม่สนใจเลยทั่วโลก พูดเฉยๆไม่ฟังหรอก ต้องใช้อำนาจทหาร เข้าควบคุมไว้ จีนก็ขู่รัสเซียก็ขู่ใครไปยุ่งกับพม่า หนาวเพราะว่า สหรัฐก็เลยไม่กล้ายุ่ง อันนี้ก่อนนะญาติโยม เราต้องจัดการที่ต้นเหตุไว้ ไม่มีการฆ่าฟันกัน มันก็ยากอยู่หรอกโยมเอ้ยว่าคนหลายเผ่าพันธุ์มันไม่ฟังกัน แต่คนไทยเราพูดรู้เรื่อง ต่างประเทศมันฟังไม่รู้เรื่อง ต้องแปลเป็นหลายภาษา ถ้าไม่รักษาต้นเหตุไม่หายหรอกโรคภัยไข้เจ็บ มันเคยล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์มาหลายครั้งแล้ว ตอนนี้ยักษ์หินฟื้นขึ้นมาแล้วภูเขาไฟระเบิดบึ้มบัมบัม ออกมาอยู่แล้วธรรมชาติ คนชนะธรรมชาติยาก อำนาจจีนทั้งรัสเซียทำอาวุธมหาบาลัยออกมาเยอะแยะ เจอพายุ หนาวเหมือนกันแหละ น้ำท่วม เมืองท่วมประเทศหนาว สู้ พญานาคไม่ได้หรอก ให้เขาบ้าเลือดพญานาค ถ้าพญานาคบ้าเลือดนี่ เกิดสงครามทั่วสารทิศพญานาคจะบ้าเลือด พ่นพิษพ่นไฟ ทำฝนตกทั่วโลก อาวุธก็ไม่ทำงานเหมือนกันแหละ คงจะบอกกันยากโยมเอ้ย แต่มาก็ไม่มีเวลาพูดเหมือนกัน <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาพูดมันจะพูดก่อนบิณฑบาตตี 5พอพูดไม่ยาวหรอก เราต้องศึกษาที่ต้นเหตุไม่ให้มีการฆ่าฟันกันแล้วโลกจะค่อยสงบลง ทำวัคซีนออกมากลายพันธุ์มันเอาไม่อยู่นะ วัคซีนก็ใส่ไม่ได้นะถ้าเราไม่อยู่ ที่สมุนไพรบ้านเราใส่ได้ กระเทียมหอมแดง พูดไปเดี๋ยวก็หาว่า ยุงอีก เดี๋ยวเขาบล็อก ต้องยุ่ง เอาเท่านี้เลยญาติโยมเอ้ย ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดกับท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านเจริญพรเอวังโหตุ